สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาประกอบ รถแบตเตอรี่นะครับ mn สองศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์นะครับ โอเคครับ มา ประกอบกับช่างฟ้องเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับ เริ่มเลย อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาหนังยางที่ล็อกมอเตอร์ออกนะครับผม
มันไม่ได้ใส่มาให้
อ่า เพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ เขาจะล็อก ไว้นะครับ แล้วก็เอาหนังยางออกนะครับ โอเค แล้วค่อยเอาออกทีละข้างครับ อ่า
ถ้าลูกค้ากลัวงงให้แกะทีละข้าง
อ่า ถ้างงกลัวงงนะครับ แกะทีละข้างนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงถูกฝั่งครับ ล้อมันจะวิ่งสวนทางกันนะครับผม
นี่นะครับ แกะออกมา
แกะออกมาครับ อ่า เดี๋ยวซูมชัดๆนะครับ อ่าผม อ่า ถอดทีละอันครับ อ่า แล้วก็ ถอดน็อตครับกับแหวนออกมาครับ
ใส่มาในรู
แล้วก็ใส่เข้าไปในรูนะครับผม อ่า ปึ๊บนะครับ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม คือ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ก็มาทำ
เราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผม เอาหนังยางออกไปเลยครับ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ถอด
แกะวะ
อีกทีหนึ่งครับผม อันนี้คือการการหลงนะครับ บางทีบางคน เขาถอดทั้งสองข้างนะครับ
กลัวลง
พอทีใส่ปุ๊บอีกฝั่งครับ คนละข้างเลยนะครับจำดีนะครับ
ถ้ากลัวลงก็ถือไปก็ได้
อ่า ถือไว้ก็ได้ครับผม อ่า ช่างฟองบอกถือไว้ก็ได้ครับ
ก็ยัดเข้าไป
อ่า แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ โอเค
แล้วก็เสียบกลับเหมือนเดิม
แล้วก็เสียบกลับเหมือนเดิมนะครับผม โอเค แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค
แล้วก็ใส่ล้อเลยครับ
แล้วก็อะไรต่อครับ ล้อเข้าไปนะครับ ล้อหน้านะครับ ใส่ล้อเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ต่อมาครับผม ใส่แหวนนะครับ แล้วก็น็อตล้อนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ มันจะมียางรองแหวนนะครับ ยางรองน็อตนะครับ อ่า ให้เราขันเลอะ ให้หัวเหล็ก นะครับ อยู่เสมอกับยางนะครับ ให้พอดีนะครับ ไม่แน่นเกินไปนะครับ ไม่หลวมเกินไปนะครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็มาประกอบอีกล้อนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นแหวนนะครับ แล้วก็น็อตล้อนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะขันพอแน่นก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มาเป็นล้อหลังนะครับ ก็ถอดหนังยางเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็คลายน็อตออกครับผม เพื่อจะใส่มอเตอร์เข้าไปนะครับ อ่าโอเคนะครับใส่ไปเลยครับผม โอเคให้ใส่ให้ไอ้ตรงมอเตอร์นะครับ
มันจะมีรูอยู่
ตรงรูกับตรงสายนะครับให้เข้ารูไปเลยนะครับผม อ่า
ใส่ล้อ
อ่าแล้วก็ใส่ล้อนะครับ นะครับแล้วก็แหวนแล้วก็น็อตล้อครับเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปครับแล้วก็แหวนนะครับ แล้วก็น็อตล้อนะครับ โอเค นะครับ พอเราประกอบล้อทั้งสี่ล้อเสร็จนะครับ นะฮะ เราก็มาไล่ไขนะครับ มันจะมีบล็อกแถมมานะครับในชุดนะครับ บล็อกแถมในตัวรถนะครับมันก็จะเป็นสีดำๆนะครับ ที่ไขน็อตล้อนะครับ รุ่นนี้เขาจะให้มากี่ตัวครับอาจารย์
ตัวเดียวครับ
โอเคครับทำไมเรามีสองตัวครับ
ผมหยิบมาเมื่อกี้
<laughs> โอเคครับถ้ามันหมุนตามนะครับหาอะไรล็อกอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับผมไม่ให้เกลียวมัน หมุนตามอีกฝั่งหนึ่งครับผม หมุนสวนทางกันนะครับ ไขพอตึงมือนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับไม่หลวมเกินไปนะครับ
ตอนนี้จะมาพลิกรถแล้วนะครับ
โอเคขั้นตอนต่อไปครับก็จะคว่ำรถนะครับ โอเคพอคว่ำรถเสร็จครับผม อ่า
ไป
อาจารย์ฟองมองครับประกอบอะไรเอ่ย โอเคนะครับอ่า
มาถึงขั้นตอน
ขั้นตอนต่อไปครับผมอ่าเมื่อกี้ผม ลืมบอกไปนะครับอ่าถ้า ในกล่องนะครับมันจะไม่มีตัวขันล้อนะครับผมใช้น็อตเบอร์อะไรครับพี่ขันน็อต
เออวะ
น่าจะเป็นสิบสี่ไหม
น่าจะใช่
อ่าโอเคนะครับผม
ต่อไปเราจะมา
อ่าประประกอบขั้วแบตนะครับ
ก็แบบ
โอเคครับ
อยู่
นี่ฮะซูมเข้าไปเลยครับ
นี่นะครับ
แดงนะครับตรงกับขั้วปลั๊กแดงนะครับ
เดี๋ยว
โอเคเสียบเข้าไปนะครับผม
ต่อไปเราจะมาใส่ แล้วก็ลองเปิดว่าติดไหม
อ่าลองเปิดก่อนลองเช็คดูก่อนครับ
เอ
โอเค
แล้วเราก็มาต่อไปใส่พวงมาลัย
อ่าพวงมาลัยนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องตัดนี่ก่อน
อ่าอย่างอื่นก็จะมีหนวดกุ้งนะครับพันสายตรงแกนนะครับไม่ให้สายล่วงไปด้านล่างนะครับผมเราก็ตัดออกมาเลยครับผม
เราตัดไปแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาปลั๊กฝั่งนี้
อ่า แล้วเราก็เสียบขั้วปลั๊กนะครับเข้าไปเลยนะครับผม พวงมาลัยเสียบเข้าไปเลยครับ
แล้วก็ยัดลงมาเลยอ๋อก่อนอื่น
แล้วก็ยัดลงไปเลยนะครับ
ก่อนยัดมันจะมีน็อตน็อตจะอยู่ในนี้
อ่าก่อนยัดก็จะมีน็อตครับอยู่ตรง
หันน็อตออกก่อน
พวงมาลัยนะครับให้ขันออกมาก่อนนะครับผม
เอ้ย
อ่าเราไข ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ เอาน็อตออกมาครับผม อ่าพอไขออกมาเสร็จนะครับ เราก็จะ
ยัดพวงมาลัยลงไป
ใส่ โอเคยัดอะไรออกไปครับ โอเคถ้ามันไม่หลุดออกนะครับก็หาอะไรแทงฝั่งตรงข้ามนะครับให้น็อตหลุดออกมาก่อนนะครับ
นี่นะครับ
โอเค
เราก็มายัดลงไปเลย
อ่าเรา เราก็มายัดลงไปเลยครับ
ยัดลง
สายมันจะตรงกับไอ้นี่เลยครับ
จะมีร่องอยู่
จะมีร่องนะครับ
แล้วก็ยัดนี่ลงไปเลย
เสียบ อ่ายัดลงไปเลยนะครับผม
แล้วก็สวมลงไป
อ่าสวมลงไปนะครับ
ก็มาเล็งดูครับ
อ่าแล้วเรามาเล็งดูครับ ให้ตรงรูนะครับ
ก็สวมเข้าไปเลย
อ่าแล้วก็สวมน็อตตัวผู้เข้าไปเลยนะครับผม อ่าพอสวมน็อตตัวผู้ไปเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็สว่านนะครับไขตามเข้าไปก่อนนะครับผม
เล็งๆกัน
อ่าเล็งให้เล็งให้มันเข้าไปนะครับ อ่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเอาตัวเมียนะครับ
ก็ตาม เอาเมียใส่เข้าไปเลย
ลองนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงมันจะมีร่องร่องของน็อตตัวเมียอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคใส่เข้าไปเลยครับ
อืม
โอเคต่อมานะครับ อ่า
ต่อไปเราจะมาใส่เบาะ
อ่าต่อมาเราก็จะประกอบเบาะก่อนนะครับ
น็อตล็อกเบาะจะอยู่ตรงนี้
อ่าน็อตล็อกเบาะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมสองตัวนะครับอ่าอาจารย์ฟ้องชี้เลยครับ
สองตัว ไขออกมา
อ่า โอเคไขเอามาก่อนนะครับ แล้วก็
ใส่เบาะ
ใส่เบาะนะครับ ด้านหลังก็มีเขี้ยวสองอันนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมใส่เข้าไปเลยครับ
ก็เนี่ยลงร่อง
อ่าลงร่องนะครับข้างหลังนะครับเป็นรูนะครับ โอเค
แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลย
ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับ คันใดที่ด้านหลังนะครับที่ล็อกเบาะนะครับมันพลาสติกนะครับเกินมานะครับแล้วมันเสียบล็อกด้านหลังไม่ได้นะครับเป็นบางคันนะให้เราคัตเตอร์กรีดนะครับ แล้วก็ค่อยยัดเข้าไปใหม่นะครับเผื่อใส่ไม่ได้นะครับผม
ไปแล้วถึงขั้นตอนใส่อันนี้
อ่าต่อไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับให้เราประกอบคานนะครับโดยการขันน็อตนะครับตรงคานก่อนนะครับผม
เดี๋ยวทำให้ดู
อ่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ตัวรถนะครับผม
น็อตจะอยู่ที่นี่
อ่าน็อตจะอยู่ไหนครับ
นะครับ
โอเคนะครับ
ขันออกเลย
ขันน็อตเลยครับผม
สองตัว ก็ใส่เลย
อ่าใส่ไปเลยครับ ฝั่งไหนครับดูด้วยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจให้ไปวางกับตัวรถดูครับ อ่า อ่าเห็นไหมเมื่อกี้รู้นะรู้นะใส่ผิดอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับลองวางดูก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ น็อตเข้าไปก็ประมาณนี้นะครับผม
วัดดู
อ่าวัดดูก่อนแล้วก็ค่อยใส่ไปอีกทีครับ โอเค
ใส่
แล้วก็
จะมีร่อง
อ่ามัน
ร่องล็อกของมันเลย
โอเคอาจารย์บอกว่ามีร่องนะครับร่องล็อกมาเลยนะครับผม
ใส่เข้าไป
ยัดเข้าไปครับ
ก็ใส่น็อต
แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปครับผม ซูมครับซูมซูมเข้าไปซูมเข้าไปครับซูมซูมเข้าไปครับซูม ครับคนประกอบมือสั่นครับผมของขาดครับช่วงนี้ <laughs> โอเคครับ อ่า ต่อไปครับผมเราก็มาประกอบอีกข้างหนึ่งครับ
ยัดเข้าไปเลย
ยัดเข้าไปเลยครับ
นี่เราจะบอก นี่ครับ
โอเคเราก็จะไขน็อตเข้าไปนะครับผม อ่า อ่าพอประกอบเสร็จนะครับผมอ่าเราก็จะใส่ คานหลังลงไปครับผม อ่าใส่คานหลังไปเลยครับ
ขั้นตอน
โอเค อีกขั้นตอนคือชิวหน้าครับกระจกหน้าครับผมใส่เข้าไปเลยครับผม รุ่นนี้ก็จะดันลงมาเลยครับหรือว่ามีน็อตครับ
เป็นล็อกครับ
อ่าเป็นล็อกนะครับรุ่นนี้เป็นล็อกนะครับเป็นบางรุ่นนะครับที่จะเป็นน็อตนะครับ โอเคใส่เข้าไปครับให้ดังแก๊กนะครับแล้วลองดึงดูครับ โอเค แล้วขั้นตอนต่อมาก็เป็นกระจกนะครับผม
จะเป็นร่องของมัน
อ่ามันจะเป็นร่องนะครับเป็นอย่างอื่นได้ไหม
หมุนครับหมุน
โอเคแล้วก็ลองใส่เข้าไปเลย อ่าพอใส่ครับแล้วหมุนพับได้ครับปิดได้นะครับผม ใช้แรงกดนิดนึงนะครับมานี้แน่นนะครับผม
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวนี้
โอเคนะครับแล้วก็บูทครอบล้อครับสุดท้ายนะครับผม ใส่ตามเขี้ยวเลยนะครับมันจะมีร่องเขี้ยวนะครับผม อ่าโอเค ที่ที่เหลือในตัวรถจะมีอะไรนะครับ
สายชาร์จกับรีโมทครับ
สายชาร์จกับรีโมทนะครับผมโอเคครับข้างหลังกล่องก็จะมีการเชื่อมนะครับ อยู่อยู่นะครับผมอ่าอาจารย์ฟ้องอีกนิดนึง ไหนไหน ไหนไหนหันหันในตรงที่มันบอกว่าการเชื่อมต่อด้านหลังของกล่องรีโมทนะครับ
อ๋อ เหรอ
โอเคครับผม โอ้ไม่อ่าอยู่งี้นะครับเราก็เชื่อมตามนี้นะครับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เป็นใช้ translate ได้นะครับผม โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ อ่าขอบคุณอาจารย์ฟ้องนะครับวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ